วันนี้ดูรอบแรกนะคะก็รู้สึกว่าประทับใจกับทีมงาน production ทุกส่วนเลยนะคะแล้วก็ความทุ่มเทของนักแสดงทุกคนเลยนะคะเพราะว่าหลายฉากก็มีฉากที่ต้องใช้ความอดทนเยอะมากแล้วใช้คนเยอะมากและยิ่งคนเยอะทำงานยิ่งยากมากนะคะนี่ก็ต้องนับถือ ทีมงานทุกคนเลยนะคะแล้วก็หวังว่าจะ100 ล้านเร็วๆนี้แล้วก็แตะพันล้านนะคะ
ก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะคะ เข้ามาดูเข้ามาสนับสนุน หนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ เป็นของภาคอีสานก็จริงแต่ว่าเฟิร์นว่าทุกคนดูได้ แล้วก็สนุกแน่นอนรับประกันค่ะ
นะครับและที่สำคัญครับผมเชื่อว่าพลังคนไทยเราอยากจะมีความภาคภูมิใจกับภาพยนตร์สักเรื่องที่วันนี้จะเป็นความเชื่อไม่ใช่แค่ภาคอีสานครับแต่เป็นความเชื่อเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ของคนทั้งประเทศนะครับพวกเราต้องมาดูภาพยนตร์เรื่อง ขอดังๆภาพยนตร์เรื่อง แล้วเจอกันทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยกันหน่อยครับข้างหลังครับเชิญครับ
เอาขอพลังมาหมดเลย เอาอย่างนี้เราหันหน้ามาฝั่งนี้เพราะว่ามี background มาด้านนี้ทุกคนครับยืนขึ้นหมดเลยนะครับขอช็อตสุดท้ายกับพ่อโจอุ๋งอิงแล้วก็ทีมนักแสดงคายอ้อนะครับเดี๋ยวขอสื่อกล้องหนึ่งทางด้านนี้นะครับ FC เข้ามาด้านหลังเลยครับยืนได้เลยวันนี้ใครอยากจะมาชมภาพยนตร์คายอ้อรอบต่อไปนะครับแล้วก็รอบโชว์ในการ30 ปีที่ผ่านมาตอนนี้ทุกคนยืนได้เลย เดี๋ยวเราแสดงพลังนะครับมองไปที่กล้องด้านหน้าบริเวณบันไดเลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดว่าคนไทยทุกคนต้องมาดูภาพยนตร์เรื่องแล้วเราพูดพร้อมกันแสดงพลังคายอ้อดังๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอป้ายคายอ้อแป๊บนึงนะครับทุกคนครับ ด้านหลังยืนหมดเลยนะครับ คนไทยทุกคนต้องมาดูภาพยนตร์เรื่อง
ดูแล้วอย่าลืมรีวิวนะครับฝากทุกคนด้วยดูแล้วลงช่องทางของท่านนะครับรีวิวว่าหนังเรื่องนี้ดีไม่ดียังไงก็เชิญตามสบายเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้พบกับเรานะครับทีมดาราไทยอ้อไปเจอกันที่เดอะมอลล์โคราชนะครับที่เดอะมอลล์โคราชรอบ 17 นาฬิกานะครับรอบ 17 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มนะครับลืมพอกันได้พี่น้องเด้อแฟนๆครับไปเจอกันอยู่ตรงนั้นนะครับตอนนี้หลายๆคนนะครับวันนี้ได้ดูคายอ้อเป็นไงบ้างครับรีวิวมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องนะฮะบอกต่อกันได้เลย ครับ สุดยอดครับเป็นหนังที่ตั้งใจมากนะครับ เดี๋ยวหลายคนถามพี่นิก พี่นิกกับทีมงานนะครับ เมื่อกี้ ตอบให้แฟนๆได้รู้กันว่าแม่เฟิร์นถามว่าอะไรนะทำไม อะไรนะแม่เฟิร์น ทำไมไม่คลุมเสื้อแล้วลงมาด้านล่างปล่อยไหมทำไมฮะ ขออนุญาตตอบพี่เฟิร์นแบบตรงไปตรงมานะครับ ว่าผมเป็นคนมีจิตเมตตาสูงครับ ถ้าสมมุติว่าผมคลุมเสื้อ ข้างล่างทุกคนจะไม่ได้เห็นดาบแน่นอนครับผม ขอบคุณที่พาเพื่อนทุกคนขอบคุณ แต่มือหลังก็ตอบ ฝากด้วยนะครับใครอ้อนะครับ ทุกคนภาพยนตร์นะครับ วันนี้นะครับ ใครที่มาซ้ำรอบสองก็มาได้นะจ๊ะขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะขอบคุณพลังจากทุกๆคนจริงๆนะครับ ขอบคุณสำหรับนะครับทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ตอนนี้เมเจอร์ได้รวบรวมแล้วก็เพิ่มรอบให้นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับ มีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องนะฮะบอกต่อกันได้เลยกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ดูเสร็จก็อย่าลืมไปรีวิว ไปรีวิวมาบอกต่อช่วยกันนะครับ โอ้โห ดูครับอันนี้ไม่ใช่รอบเหมานะครับ โอ้โหตัวนี้เปิดเพิ่มอีกหนึ่งรอบพี่เล็ก อันนี้ไม่ใช่รอบเหมานะอันนี้ อันนี้ขนาดแบบใต้อีสานยังลุกถึงอีสานรอบหนึ่งทุ่มเจ็ดทุ่มลง โอ้โหเป็นอะไรที่ประทับใจครับ ครับ
ทุกคนตื่นเต้นมากไม่พอใจเรื่องอะไร ทำไมอ่ะ เพราะว่า เฮ้ย แล้วอีเหลือที่อยู่ภาคสองยังไงเนี่ย
ประทับใจจริงๆนะครับแฟนคลับเรื่องที่สมกับผมเหนื่อยมา ปีเศษๆนะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่โคราชนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่โคราชนะครับรอบ5 โมง วันนี้ขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยนะครับทีมงาน Pretty Girl นะครับนี่ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ Pretty Girl โดยแม่เฟิร์นนะครับ วันนี้นำทีมงาน มาสมพรพูดหน่อยครับมาสมพรครับ วันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงคุณเลยกับคุณยายครับ ยังไม่เห็นคุณพูดเลยครับ คุณมา
ครับ
วันนี้
หลายคนนะครับบอกว่าฉากที่เขาชอบที่สุดคือฉากเก็บศพนะครับ ซึ่งแสดงโดย ไม่ได้เป็นจากไอเมานะครับ ดีใจที่ทุกคน happy ครับ ดีใจซ้อนดีใจอีกที่เห็นบอสโจเขา ดู happy มีความสุข มาลุ้นกันว่าวันแรกจะได้100 ล้านเลยหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังให้คณะกรรมการวัดไร่ขิงวัดศรีทศเทพวัดพระพุทธสายนับจำนวนเงินนะครับ ของแต่ละบัตรแต่ละตั๋วอยู่นะครับ โดยมีทิตาทิแย้มเป็นผู้ดูแล จำนวนเงินนะครับก็คาดว่าจะได้100 ล้านหรือไม่รู้ว่าอุดรคึกคักขอนแก่นไม่แพ้กัน แม้กระทั่งที่นี่ครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็คึกคักมากๆนะครับ ผมดูไป4 รอบดูมาตั้งแต่ฉายแรกไป4 รอบก็ฉาย2-3 รอบไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เดี๋ยวจะดูให้ครบ7 รอบนะครับ ก็ เป็นไง เคยหมูทะสนุกไหมครับ enjoy นะ คุณชอบฉากไหนครับ ระหว่าง1เก็บศพ2ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุยกับสัปเหร่อสมปอง มูลนิธินี่หว่าไม่ใช่สัปเหร่อ ผมไม่พูดรถบัสกันแล้วมันซ้ำกันเนี่ย ผมไม่พูดรถบัสมันซ้ำเนี่ย ชอบด่ากันทัศนะ เขาเจอเวของเขาแล้ว การเขารู้แล้วว่าเขาจะไปเวไหน อย่าลืมมาดูคายอ้อนะครับสนุกจริงๆหนังนี่นะเจอหนังผีหนังตลกหนังแอคชั่น บางทีมีดราม่าเรื่องนี้มี4อารมณ์นะครับ มีผีแน่ตลกมี นะ มีแอคชั่นด้วยโอ้โหแอคชั่นไปหมดครับ หมอลำไปด้วยเป็นฉากที่น้องอุ๋งอิ๋งชอบที่สุดนะครับ แล้วก็ มีดราม่าด้วยพูดชัดขึ้นพูดมากกว่านี้เดี๋ยวถามคำถามไม่ตอบอย่าลืมนะครับ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับเพราะว่า